ตึงจริงพี่ สภาพเมื่อวานตายเรื่อยๆเลย
ลงไหนวะกลางเมืองมั้ง
ตรงมาร์กเลยพี่
กลางเมืองครับกลางเมือง อุ้ย
เออวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
ผมอยู่ ผมอยู่เศรษฐี
โอ้โห เอ็ม สองสี่
ปืนชาร์จเลยนี่ จัดเลย
พี่เอง
อุ้ยไม่ไม่น็อก
อุ้ย บอดเที่ยตกใจหมด
เอ็ม สองสี่เข้าตัวไม่น็อก
สองตัว
ไม่ปืนเหรอพี่ผมมีแต่พกอยู่เลย
วิ่งมาบ้านนี้ครับ บ้านสีฟ้า ซ้
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะไม่รู้ไปไปไหน วิ่งไปไล่เคลียร์บอทกัน
ำอ่าวิ่งอยู่บ้านนี้ครับ
อืม
บ้านหน้าผม
เคลียร์หมดปะเก่งตรงที่เอง
พี่ผมไปช่วย ผมได้ปืนแล้ว
สองตัวครับ
หมดปะ
บ้านนี้สองตัว
วิหน้าผมพี่อยู่บ้านนี้
อืม ตรงพี่เคลียร์เอ้ยตรง
เคลียร์ป่ะพี่ ผมไปช่วยป่ะ
ตรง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 พี่อะเคลียร์แล้ว
มีอีกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบเบอร์สี่ครับ
เดี๋ยวตรงเพื่อนอะเบอร์สี่อะ
เฮ้ยมันโดดมา แต่ทันไหมวะ
เราไปช่วย
พี่ก็ผมชุบ อืม อ่าเบอร์สี่มียาไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวตึกตรงข้าม บ้านตรงข้าม
หัวใจครับ
ไม่ไม่ใกล้ๆมี บ้านนี้มี
อ่าหลังกำแพงครับ หน้าผม
เอาเอาตรงที่เก่งก่อนก็ได้ตรงนี้มัน
หนึ่งเชียเจ็บ ข้างบนนั่น
น็อกพี่
เหลือบ้านนี้ครับ
น็อกปะ
ซ้ำแล้วพี่
โอเค
พี่โทนี่โทนี่คิว
แล้วก็ผมผมได้ยินเสียงปืนที่ชุบ
เจอแล้วเจอรถละแป๊บนึง ไป buggy
รถ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถด้านหน้ามี หมู่บ้านหมู่บ้านเล็กมี
ไม่มีอ่ะ
วนรถ
โอ้ยเชี่ยขวามี อยู่ในนี้ในนี้สามตัว ระวังตรงข้ามมีเพื่อน หนึ่งแล้วกัน เก่งฝากชุบด้วย ของโพอ่ะ
พี่
ย้ายไปทีมไหนเหรอครับ เดี๋ยวรอติดตามดูครับแต่ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้ย้ายไปแข่งนะ
เบอร์สี่ขึ้นมาครับ
มีแต่มอไซค์อะพี่ ไปพี่
เอ้ยเออเอ็งเอามอไซค์รับเพื่อนรับพี่โก้ไป เอามอไซค์รับพี่โก้เลย
ผมพี่ต้องฟาร์มก่อนว่าเก่ง ไม่ก็เนี่ยเก่งไอ้ตี้ตี้สะพานน่ะไปดักมันก็ได้นะ พี่ไม่ต้องฟาร์มเยอะก็ได้มีปืนกระบอกหนึ่งก็ดักได้
โอเค งั้นงั้นเบอร์สามเบอร์สามรับพี่โก้เลยครับเบอร์สี่มาเบอร์สี่ยังไม่ตายอ่ะเดี๋ยวเบอร์สามละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วรถใครพลิกอ่ะ
ไม่ใช่มีคนฟาร์มที่นี่ไปแล้ววะ
เอ้ยขึ้นมาดิเพื่อน
เก่งมีคนขับนะผ่านหน้าพี่เลย
น็อกหนึ่ง
นักสองนักสองเหลือตัวเดียว
หลังรถไฟพี่
หมดปะ
หมดแล้วครับเนี่ยไม่หมด
เหมือนซ้ำนะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
รถมาอีก นะครับออกครับ
มันขับรถออกแล้วพี่
ไปก่อน ปล่อยมันไปก่อนตัวนั้นอะปล่อยมันไปชุบเพื่อนเก่ง ส่วนพี่จะเก็บของ
เชิงไปไม่ไหวพี่แม่งคม
ดูทรงแล้วเก่งโซกูเลือด น่าจะไปหวันแล้วแหละมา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 
อืม
อืมเรียบร้อยรถระเบิด
โอเค
<laughs> กี่ตัวตรงนั้นอะ
ตัวเดียวบางพี่ไอตัวที่เหลือเนี่ยแหละมันรอชุบเพื่อนอยู่บนเขา
เก่ง เฮ้ยเฮีย
เอ้ยพี่โก้โอ้โห มาชุบเพื่อนปะน่ะ มีมีมีข้างบนอีกนะ
นี่แน่
ไปอีกตัวหนึ่ง บนหัวเรามีปะ บนหัวเรามี
มีครับมีมีมี
ถอยก่อนถอยก่อนมา
ถอยไม่ได้ รถแตก
เพื่อนขึ้นรถเร็วหลังหลังมันมีหลังมันมีหมู่บ้านมี หมู่บ้านยิงนะระวังหลบหินก่อน
เอ้ยอยู่กลางอยู่เศรษฐี มันไม่เข้าวงวะ เพื่อนยิง buggy มันดิ ยิง buggy มันพังเลย โอ้แล้ววงเบาจัด นั่น เชียร์พี่
เฮ้ย
สวย
จุบได้จุบได้รีบจุบเลย
ยิงได้ปะ หัวแตกอ่ะหมวกสาม เม็ดเดียว
มันออกขวาครับ
มันขับออกทางซ้ายมันออกมันออกไปทางนี้พี่โก้มาร์คส้ม
อ๋อเห็นแล้ว เข้าแหลมเข้าแหลม ตัวเดียว
วงแรงจัด
ไม่แรงนะ เบามาก ไอ้นี่อีกแล้วพี่ยิงไอ้นี่ไปกี่รอบแล้วนะ
ไม่รู้ ใครอ่ะ มันคือใครอ่ะ
มันจะไปบ้านระเบียงก็ตัวเนี้ย
เอาตัวเนี้ยเหรอ
ไม่รู้คือใคร
อุ้ย
เอามาครับ
มีใครมียาเหลือป่ะครับผมไม่มียาสักอันเลย
ตรงนู้นพี่
พี่มีพี่มี
ผมมีพี่ผมมี
ไปเยี่ยมมันวิ่งมาสองตัว ปาสโมกอัดมันก่อน
อุ้ย
โอ้
เอ้า
นี่ไง ตัวนี้เลย ผมฉีกไปยิงไหม
อ้อมมา อ้อมมายิงตรงเนี้ยไอ้เก่งที่ที่เราที่ที่มันโดนยิงได้
อืม
มีอีกตัวหนึ่ง
หนึ่งพี่
พี่ตามให้ก่อน อยู่ในหลุมอยู่ในหลุม เนี่ยพี่อันเนี่ย
ครับ เจ็บมากเอาเลยพี่ มันเจ็บมาก ไม่รู้มันอยู่ตรงนี้สะดุ้งเลย
ยิง
เก่งบนหัว
ยิงยังไงของผมวะเนี่ยยิงไม่โดน
บนหัว
ผมก็
โอ้ยกอซิล่า
ขอขวาไปชาร์จกันเก่งเอาเมเปิลไป
ตรงนี้
หน้าวงมีเก่งแต่ไม่รู้อ๋อนี่ไงเต็มเต็มเลยหน้าวงอ่ะ
ตรงไหนพี่
สโมกอ่ะ
ไอจิ๊บใครจอดวะตรงเนี้ย
ผมสอง
ขึ้นมาเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวครับกูป่วนให้ เอาหมดเลยเฮียครับชนหมด
ไม่ทันสักตัวครับ
อ่านนัดเดียวบนนั้นอ่ะ
ตรงไหนอะพี่ น้ำมันหมด
Watch out! Watch out!
อาจจะสี่สี่นะ
พอได้ปะ
ได้
โอเคต้องครบแล้วแหละน้ำมันพี่หมด
อืม
ไอ้นี่ไงที่ยิงผมรถระเบิด
อ๋อไอเนี่ยนะพีพีอะนะ
อืม อืมพาราฟาเตอร์จำชื่อได้เลย
<laughs> แก้แค้นแล้วเหรอ ไอ้ดรอปมันตกอะไรอยู่บนฟ้าวะเห็นปะ
Marked an airdrop.
เห็นปะเก่งไอ้ดรอปอะ
เห็นพี่ มันตกไอ้บนเคนนั้นเปล่า
ใช่เหรอ
อีกสามตัวอยู่ไหนวะ
อยู่บนเขาเนี้ยแน่เลย
ไม่ไม่ไม่เขาเมเปิลมีเก่ง
ไม่ไงจริงด้วย บอกแล้วเขาหน้า สะดุ้งเลย หมด
เขาเมเปิลนะมีก่อนนั้นเนี่ยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวเดียว จัด
ผมเหลือตัว
อืม
เลยพี่
ท้ายครับ
Awesome.
ถึงชะตา
อืม
เฮ้ยมีคนอยู่นี่
ไม่ไม่ครับผมปาผมปา
ขอปลาเองเหรอ
Watch out!
หลังต้นไม้นี่พี่เจ็บมากพี่ พวกน่าจะยิงได้นะข้างหลังเจ็บมาก
เย่เย่
นัดสุดท้ายพอดี
เจ็บมากเลย
ห้าพันห้าร้อยสักที
แอกไปที